อีกประเด็นหนึ่งฮะท่านผู้ชม เรื่องของการรักษาพยาบาลสุขภาพมาถึงหมวดนี้แล้วครับที่เราต้องพูดคุยกัน ยอดเบิกจ่ายนะครับรักษาพยาบาลขณะนี้พุ่งสูงไปถึง หกจุดสี่ หมื่นล้านบาท แม้จะผ่านช่วงวิกฤตโควิดไปแล้วก็ตามแต่คาดว่าสาเหตุมาจากข้าราชการสูงวัยเพิ่มขึ้น กรมบัญชีกลางย้ำนะครับต้องดูแลความถูกต้องให้มากที่สุด โดยเฉพาะการใช้บัญชียาที่แพงครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรครับอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยยอดเบิกจ่ายงบรักษาพยาบาลในปีงบประมาณนี้นะครับว่ายังคงทรงตัวในระดับสูงล่าสุดในเดือนพฤษภาคมเบิกจ่ายไปที่ หกจุดสี่ หมื่นล้านบาท สูงกว่าก่อนในการเบิกจ่ายในปีก่อนนะครับ ห้าจุดเก้า หมื่นล้าน แม้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้ว เนื่องจากข้าราชการสูงวัยกันมากขึ้น กรมบัญชีกลางประเมินว่ายอดเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลจะทะลุยอดจัดสรรงบประมาณซึ่งตามสถิติการเบิกจ่ายงบดังกล่าวจะสูงกว่างบจัดสรรในทุกปี โดยยอดจัดสรรงบปีนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหก หมื่นล้าน ขณะที่ยอดเบิกจ่ายงบรักษาพยาบาลในปีก่อนอยู่ที่ เก้าจุดแปด หมื่นล้านบาท กรมบัญชีกลางครับพยายามจะดูแลเข้มงวดในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นไปด้วยความถูกต้องมากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องการใช้ยาที่มีราคาแพง ซึ่งจะมีคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ในการประเมินการใช้ยาคุณภาพที่สามารถทดแทนยาราคาแพง เพื่อคุมให้ค่าใช้จ่ายดังกล่าวอยู่ในเป้าหมายมากขึ้นครับ
กรมบัญชีกลางค่ะได้ออกมาตรการอำนวยความสะดวกในการเบิกจ่ายอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้กำหนดแนวปฏิบัติการเบิกจ่ายตรงเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ประเภทผู้ป่วยนอกผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ให้ครอบคลุมการให้บริการการแพทย์ทางไกล เพื่อรองรับกับระบบบริการทางการแพทย์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยระบบดังกล่าวค่ะเป็นการพัฒนาต่อยอดภายหลังจากที่กรมบัญชีกลาง ได้เพิ่มช่องทางการใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ประเภทผู้ป่วยนอกผ่านกระเป๋าตังสุขภาพแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะสำหรับการเข้ารับการรักษาพยาบาลที่สถานพยาบาล ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ